จ่าเฉย ด้านข้างร้านของป้าสมศรีรู้สึกว่าเป็นมุมอับ ดูแล้วมันไม่ปลอดภัย คิดว่าจ่าเฉยจะให้คำแนะนำยังไงกับ ชุมชนเรายังไงดี นะ เราก็ต้องไปบอกป้าสมศรี ตามที่จ่าเฉย แนะนำ สวัสดีครับจ่าเฉยผมร่างหนังสือเกี่ยวกับเรื่องไฟส่องสว่าง ให้จ่าเฉยช่วยนำเสนอหน่วยราชการให้ผมหน่อยครับ
ตำรวจใจดีจังเลย ตำรวจใจดีจังเลย ตำรวจใจดีจังเลย
ให้มันได้อย่างนี้สิ หมวดกล้องยังมีผลงานในการจับกลุ่ม ดูเยอะมากเลยเนี่ยแล้วแฟ้มของหมวดช่วยกับจ่าเฉยว่าไง
ดูอย่าหายนะพี่ มันไม่มีผลงานจับกุมเลยพี่ดู
ไม่มีผลงานเลยเนี่ย แล้วจ่าเฉยไปไหน
เฮ้ย กูให้มึงไปจับยาไม่ใช่ไปจับยุงผลงานจับกุมมึงไม่มีเลยอะฮะ ยังไงวะ
เฮ้ยเตะบอลดีกว่าวะ
กี่โมง
เฮ้ยน้อง ไปไหนวะ ฮะ
เตะบอลครับพี่
เฮ้ยเตะบอลหรือไปแทงบอลมึง
เตะครับ
เตะครับ
มียาหรือเปล่า
ไม่มี
หรือเปล่า
ไม่มีครับ
ไปดูสิค้นตัวดูสิไอ้น้อง
เข้าไปเข้าไปดูดิ อะไรติดหน่อยดิเฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยมียานี่พวกนี้นะ
ชุมชนนี้มันยาเยอะพวกมึงเล่นกันปะเนี่ย
ไม่มีครับ
เออ
ไป
ไปไม่มีไปรีบไปเลย
ไปเลยไป
เออ
ตีบอล
เออ
เฮ้ยไอ้แต้ม หมู่บ้านฉันน่ะไม่เห็นมีตรวจอย่างนี้เลยนะเว้ย
เออว่ะข้าก็เซ็งมากเลยว่ะเมื่อวานอ่ะบุกเข้าไปตรวจข้ากับแม่ถึงในบ้านอ่ะ อยากจะไปอยู่บ้านเองรู้แล้วรู้รอดไปเลยว่ะ จ่าเฉยอ่ะเป็นตำรวจคนเดียวนะเว้ยที่ข้าไม่กลัวโคตรชอบเลยว่ะ
เราอยู่แถวนี้ปะเนี่ย
เอ๊ะไอ้แต้มมันไปไหนของมันนะเนี่ยจะใช้ไปซื้อของหน่อยไม่ช่วยเลย ตกเย็นมาก็หายตกเย็นมาก็หาย เอ๊ะนี่มันสนามฟุตบอลชุมชนเฉลิมสุขนี่นา อ๋อมันมาเตะบอลนี่เอง ดีละดีละ ออกกำลังกายดีละดีละ นึกว่าไปซนที่ไหน
เฮ้ย จ่าเฉยมึงเข้ามาในชุมชนเฉลิมสุขว่ะ เราอะปล่อยยาไม่ได้เนี่ยมึงว่าไง
แม่งก็นั่นน่ะดิ จ่าเฉยแม่งเข้ามาอยู่เรื่อยเลยแม่งน่าโดนนะ
เออ
โอ้ยแม่งเสียรายได้หมดเลยแม่งว่าจะหาเงินไปเที่ยวกับหญิงหน่อย
เฮ้ยฟ้องป๋า ไอ้เฟียสแต่คราวนี้มึงทำให้กูเสียพนันอีกนะมึงลงมามึงโดนป๋า ตอนนี้เราปล่อยยาไม่ได้เลย ไอ้จ่าเฉยมันเข้ามาในชุมชนเฉลิมสุขแล้ว แล้วชุมชนที่เหลือเองเอาให้อยู่นะได้ป๋าจัดหนักให้เดี๋ยวจ่าเฉยป๋าจัดเอง
อ่ะมาก็ดีแล้ว ไม่จับก็เปลี่ยนคุณช่วยไปทำบันทึกย้ายจ่าเฉยผมทีนะ ไป
ครับ
พ่อ
ว่าไงลูก
ขอตังค์20
เดี๋ยวพ่อทำงานอยู่ลูกแป๊บเดียวอย่ากวนสิลูกแป๊บเดียว
พ่อเร็ว
ไปไหนอะลูก
เตะบอลพ่อ นะครับ
โอเคลูก
บ้านเราตอนนี้ก็ดีขึ้นเลยนะ ไอ้
ป้ามีอะไรเปิดรู้ไหมว่าจ่าเฉยโดนย้ายแล้ว
อ้าว
พูดไปได้ยังไงพูดไปเล่นแล้ว
จริงเหรอโดนย้ายเรื่องอะไรอ่ะ
ต้องไปโรงพักจะบ้า
ไปให้งั้นไปโรงพักเลย ไปย้ายจ่าเฉยแล้วนะ
พูดได้ไงเนี่ยไปเดี๋ยว ไอ้เปิ้ลรอป้าด้วยไอ้เปิ้ล
มา
ดูที่น่ะดูมันวิ่งแหลกเลย
อย่าเฉยโดนย้าย อย่าเฉยโดนย้าย อย่าเฉย อย่าเฉยโดนย้าย
หนังสือจากกองบัญชาการสอบสวนกลาง ให้ไปรับรางวัลโล่ดีเด่น การป้องกันปราบปรามของหมู่บ้านเฉลิมสุข หนังสือร้องเรียนของหมู่บ้าน เร่งพัฒนา มันซึ่ง ยังมียาเสพติดอยู่นี่นะ งั้นแสดงว่าที่จ่าเฉยไม่มีผลงานในการจับกุม ก็เพราะว่าหมู่บ้านเฉลิมสุข ไม่มียาเสพติดโอ้โห จ่าเฉย
พี่สม ผู้กำกับจะย้ายจ่าเฉยของเราไปอ่ะพี่
นี่มันไม่ยุติธรรมจ่าเฉยเขาเป็นคนดีมาพัฒนาหมู่บ้านเรามันจะย้ายได้ยังไง
จริงจริง
เนี่ย
จริง
ผู้กำกับทำไม่ถูกต้อง
จริงผู้กำกับมีเหตุผลอะไรจะมาย้ายจ่าเฉยเราอ่ะจ่าเฉยคนดีอ่ะ
นี่เราไม่ยอม
ไม่ยอมเราไม่ยอม
ได้ยังไง
ผู้กำกับออกมาผู้กำกับออกมา
ความยุติธรรมมีไหนผู้กำกับพบหน่อยผู้กำกับพบหน่อย
ออกมาเลยเอาต้องการเหตุผลนะ
ตำรวจดีๆไม่ย้ายหมดอยู่ไม่ได้อย่างนี้บ้านเมืองอยู่ไม่ได้บ้านเรากำลังเจริญอยู่แล้วจะมาเอาคนดี
ใช่จ่าเฉยทำความดีให้เราตั้งเยอะเดี๋ยวนี้ยาเสพติดหมู่บ้านเราก็ไม่มีออกมาออกมาไม่ยอมเราไม่ยอมเราไม่ยอม
มาเลย
ไม่ยอมใช่ไหม
ผู้กำกับที่ไหนอ่ะ
เราไม่ยอมออกมาออกมาช่วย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 
ใจเย็นก่อนครับ ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรกันครับ
หมดครับหมดช่วยต้องช่วยผมด้วยนะครับเพราะว่าจ่าเฉยผมจะถูกย้ายครับถูกกลั่นแกล้งครับผม
จ่าเฉย
ใช่ใช่ค่ะใช่จ่าเฉยได้รับคำสั่งย้ายค่ะจ่าเฉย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 
จ่าเฉยอย่าไปนะ
อยู่นะจ่าเฉยจ่าเฉย จ่าเฉย
นะ
มีอะไรกัน ฮะ
ใครย้ายจ่าเฉยผมครับใครรังแกจ่าเฉยผม
ใคร
จ่าเฉยต้องอยู่กับเรานะคะ
ใครย้ายจ่าเฉย เอาอย่างนี้เพื่อความสบายใจ ของทุกคนนะ จ่าเฉยก็ยังอยู่ในชุมชนเหมือนเดิม
เย้ เยี่ยมเยี่ยมพวกเราเยี่ยมพวกเราเยี่ยมเลยเย้จ่าเฉยอยู่กับเราอยู่
ทำความเคารพท่านผู้กำกับการทั้งหมดเอา ลง ระเบียบ
สวัสดีทุกคน ผมเข้าใจแล้วนะว่าการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมนั้น เราต้องได้รับความร่วมมือกับประชาชน โดยที่พวกเรา จะต้องเข้าไปบริการและรับใช้ สร้างความคุ้นเคยและไว้ใจ และร่วมกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และผมขอให้ทุกคน กลับหลังหันเข้าหาประชาชน ขอบคุณครับ
หมดแล้วเอา กับเรา
เราเป็นตำรวจผู้รับใช้ชุมชน ใกล้ชิดผู้คนจนคุ้นเคยไว้ใจ มีหน้าที่บริการทำงานทุ่มเทรับใช้ ร่วมมือพี่น้องพ้องไทย แก้ไขปัญหาสังคม เราเป็นตำรวจผู้รับใช้ชุมชน ใกล้ชิดผู้คน จนคุณเคยไว้ใจ มีหน้าที่บริการทำงานทุ่มเทรับใช้ ร่วมมือพี่น้องพ้องไทย แก้ไขปัญหาสังคม ร่วมมือพี่น้องพ้องไทยคือนโยบายตำรวจผู้รับใช้ชุมชน ตำรวจทุกนายกลับหลังหัน